อาจจะมีหนึ่งความเชื่อที่ผมได้ยินมาตั้งแต่เด็กจนโตละก็คือเรื่องของเหงื่อออกกำลังกายจะต้องเหงื่อเยอะเหงื่อเยอะถึงจะลดไขมันได้ดีจริงแท้แน่นอนอะไรยังไงเราก็ต้องไปเข้าใจก่อนว่าเหงื่อมันคืออะไรเหงื่อมันก็คือน้ำในร่างกายของเรานี่แหละซึ่งในเหงื่อมันมีน้ำและเกลือแร่อยู่มันถูกออกแบบมาเพื่อจะคูลดาวน์ร่างกายของเราอย่างเช่นเวลาร่างกายเรามีอุณหภูมิที่สูงขึ้นเหงื่อมันก็จะหลั่งออกมาจากต่อมเหงื่อของเราเพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเรามีอุณหภูมิที่มันสมดุลนั่นเองก็คือมันพยายามทำให้ร่างกายเราเย็นลงการออกกำลังกายเนี่ยมันก็คือการที่เราไปทำให้ร่างกายของเรามีการทำงานมากขึ้นหัวใจเราสูบฉีดเลือดเร็วขึ้นอุณหภูมิร่างกายเราจึงสูงขึ้นเหงื่อเราจึงออกนั่นเองนั่นจึงเป็นสาเหตุที่เรามักจะติดภาพว่าออกกำลังกายเนี่ยมันจะต้องเหงื่อออกเยอะแต่ว่าการที่เราเหงื่อออกเยอะนั้นมันส่งผลต่อน้ำหนักตัวของเรามากน้อยเพียงไหนอย่างที่รู้กันนะครับว่าร่างกายของเราเนี่ยมันประกอบด้วยน้ำมากกว่าครึ่งเมื่อเราเข้าใจอย่างนั้นแล้วว่าร่างกายของเราเนี่ยมากกว่าครึ่งมันเป็นน้ำเวลาเราเหงื่อออกเนี่ยก็คือเราเสียปริมาณน้ำในร่างกายของเราออกไปโดยถ้าคุณมองแบบผิวเผินมองแค่ตัวเลขบนตาชั่งแน่นอนครับน้ำหนักคุณลดปริมาณบางอย่างในร่างกายของเราหายไปซึ่งมันก็คือน้ำแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการจะรู้จริงๆนั้นมันอาจจะไม่ใช่แค่ตัวเลขบนตาชั่งแต่มันคือปริมาณไขมันในร่างกายของเรานั่นเองซึ่งไขมันเนี่ยอาจจะมีขั้นตอนในการใช้งานที่สลับซับซ้อนขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนั่นเองโดยส่วนมากเนี่ยเราใช้พลังงานจากแป้งซึ่งก็คือคาร์บหรือว่าข้าวหรือว่าขนมปังอะไรพวกนั้นที่เรากินเข้าไปมันจัดอยู่ในหมวดหมู่ของคาร์โบไฮเดรตหรือว่าแป้งนั่นเองซึ่งแป้งเนี่ยมันถูกแปลงออกมาเป็นพลังงานให้เราใช้ได้เร็วกว่าไขมันซึ่งหากเราอยากจะใช้ไขมันให้เยอะเราก็จะเป็นจะต้องทำกิจกรรมที่ไม่ได้มี action อะไรที่มันพุพาพุพานรวดเร็วครับอย่างเช่นที่เราเห็นภาพว่าการที่เราอยากจะไปลดไขมันให้เราไป cardio โซนสองหรือว่าให้ไปเดินชันเพราะว่า heart rate ของเรามันไม่ได้มีอัตราที่สูงขนาดนั้นพลังงานที่เราใช้ส่วนมากก็จะมาจากไขมันนั่นเองโดยสรุปทั้งหมดทั้งมวลก็คือหากคุณอยากจะลดน้ำหนักโอเคครับการที่คุณทำให้เหงื่อออกเยอะๆมันจะช่วยให้คุณมีตัวเลขบนตาชั่งหรือว่ามีน้ำหนักที่น้อยลงอย่างเช่นการที่คุณเป็นนักมวยคุณจำเป็นจะต้องตัดน้ำหนักของคุณเองลงเพื่อให้อยู่ในระยะหรือว่าแก็บที่คุณจะต้องไปชกแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนทั่วไปที่อยากหุ่นดีอ่ะการที่คุณลดปริมาณน้ำหรือเหงื่อออกเยอะๆมันอาจจะรู้สึกดีที่ว่าตัวเลขมันลดลงแต่สุดท้ายแล้วสัดส่วนหรือว่าไขมันในร่างกายของคุณก็ไม่ได้ลดลงไปขนาดนั้นเหงื่อออกเยอะมันไม่ใช่ว่าคุณจะมีไขมันที่ลดลงไปเยอะด้วยไม่งั้นหากเราลองไปซาวน่าดูแล้วเหงื่อออกเยอะๆมันก็คงจะเผาผลาญพลังงานมากกว่าการที่เราไปออกกำลังกายอีกใช่ไหมล่ะ